ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับน้องอากิ ในรายการ Akichan CH นะคะ โอ้ยเสียง ดังมากนะคะ ก็ขอลด <coughs> อาจจะ <coughs> มีไอคอกไอแคกนิดนึงเนาะ ก็วันนี้ก็มาเล่น หนีภัยพิบัติกันนะคะ โอ้เขายังไม่จบ งั้นเดี๋ยวเราลงก่อน ลงเพื่อตายนะคะ เห็นไหมตายแล้ว อ่ะเขาขอเป็นเพื่อนกับเราแล้วก็ เป็นเพื่อนกับเขานะคะ ให้นาย อย่าทำอย่างนั้นสิ คือที่น้องกี่มา cast เนี่ยเพราะว่า ไม่ได้เล่นทั้ง Roblox ทั้ง Minecraft นานมากนะคะ ก็เลย คิดว่าจะมา cast ให้ดูนะคะ นายอย่าลงไปนะ <coughs> คืออยากให้เขากระโดดอะน้องกี่กลัว ถ้าเขากระโดดแล้วมันจะมี อะไรเกิดขึ้นก็ไม่รู้นะคะ โอเค อุ้ย ยำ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 โอเคก็ น้องขี่ไม่ได้เล่นนะคะ เพราะว่าเข้ามาช้าเนาะ อุ้ยตายลงทำไม โอเคเดี๋ยวเรารอ รอบที่หนึ่งกันเลยจึ๊ก จึ๊ก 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 อะไรอะ ซัฟอะไรซัฟอะไรวะ อ๋อชายหาด มันควรจะเป็นบีชมากกว่าเนาะ เหมือนมันจะมีภัยพิบัติ เออเกี่ยวกับอุ๊ยนาย นายดันเราขึ้นไปทำไม คือเรากลัวนะคะ เรื่องภัยพิบัติอุ้ย ขึ้นหลังคาทำไม อันนี้นะคะอาจจะสามารถมีสึนามิได้นะคะ ก็ไม่แน่นอน เราจะคอยดู ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆอ้าว <coughs> ไม่ใช่นะคะแต่อันนี้ก็ถูกคืออันนี้มันเป็นเออเขาเรียกว่าอะไร Art Rain คือมันเป็น ฝนพิษนะคะ อืม อย่างนั้นแหละ มันเป็นฝนพิษนะ ก็ เดี๋ยวเราตอบให้ไป ให้ดีกว่า ให้ ส่ง <coughs> น้องกี่ไม่เข้าใจทำไมมันถึงต้องเป็นสีม่วง อุ้ยมันจะหล่น ฝนพิษก็สามารถทำให้หลังคาหล่นลงมาได้นะคะ พวกเราก็ต้อง อุ้ยตาย นายก็ยังจะไปเหยียบซ้ำมันเนาะ อุ้ยอุ้ยโดนโดนโดน โอเคค่ะ เรามาอยู่ข้างล่างนะคะ เราจะได้ไม่โดนฝนพิษนะคะ นี่ สวัสดีค่ะ อุ้ย นาย โอ้ยเดินไปฉี่โอ้มิดแต่ได้ยินเสียง อู้ อู้ นี่ โอ้ เลือดเราเหลืองแล้วเนาะ อืม เย้ เรารอดนะคะ เอ๊ะ รอดไหม โอเค รอด เย้ โอเค ถือว่ารอดนะคะ ปิ้ว เอ้ย ติดนะคะ เราขอกระโดดก่อน แมป แมปยังไม่รีเซ็ตนะคะ ก็ ก็ทำไม โอเค แซมนี่ โอเค มาแล้วค่ะ อันนี้เป็น เราขออนุญาตขึ้นที่สูงนะว่าให้เธอ อย่าเบียดนะโอ้น่ากลัวหลายๆอย่างนะคะ คนที่มีลูกโป่งนี่ก็ <coughs> นะ คนเยอะมาก ถ้ามีสึนามินะคะ ก็อาจจะสามารถตกลงไปได้ด้วยนะคะ เพราะเวลาสึนามิมา เหมือนแผ่นดินไหวอะ Outside awareness from What อุ๊ยตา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 ยโอ๊ยตายเลยค่ะหนีไม่ทันเฮ้ยโอเคไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราไปรอ เฮ้ย คอลเลกชันลูกโป่งเปลี่ยนสีแล้ว แต่ก่อนเอ้าเอ้ามีสองอัน อันนี้เป็นคอลเลกชันแบบเป็นรูป ฮะ เดี๋ยว save the day red apple last for no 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 อ๋อเขาให้ซื้อกินเหรอคะ หรือเปล่า เออ ใช่เขาให้ซื้อกินเหมือนแบบกลัวตายหรือเปล่า เพิ่งเห็นนะ เกรซเจ็ดศูนย์สามเก้าอุ้ยฉันไม่อยากตาย go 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 แบบนี้ถล่มเยอะมากนะคะ อืม น่าจะเป็นแผ่นดินไหวอะค่ะ จุ๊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 ไว้ไว้ไว้อย่าดันอย่าดันว้า เออ ยังมีเสียงไอคอกไอแคกอยู่เลยนะคะ จึงเฮ้ยนายเมื่อกี้เพื่อนๆเห็นเหมือนน้องอากิไหมคะ เมื่อกี้เขากระโดดลงไปอ่ะ หืม อุ้ยกระโดดเลยนาย คือเราไม่รอดนะคะ อืมก็มีหนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบนะคะมีอยู่สิบคนนะคะที่รอดนะคะ เพื่อนๆก็นะ วันนี้ อาจจะไม่ได้เปิดกล้องให้ดู อยากเล่น speedrun น่ะแต่หาไม่ได้ เพราะ สวนสาธารณะหรือเปล่า อ๋อ เป็นที่เล่นนะคะ โอ้โหเมฆครึ้มเลย ครึ้มเลย น้องอากิ อุ้ย ทำไมพื้นเป็นเงี้ย เฮ้ย ฝนตกเหรอ สึนามิมา น้องกีคิดว่าสึนามินะคะจะมานะคะ โอ้ย เอา เฮ้ย ฝน ฝนมานะคะเรายังจะมีหน้ามานั่งนะคะ ไปไปเข้าบ้านเข้าบ้าน เดี๋ยวเราขออนุญาตเข้าบ้านเอาหุยเธอหลอดแดงเลย สวัสดีค่ะมาขายเบอร์เกอร์ค่ะ เฮ้ยฉัน ฉันเป็นเจ้าหน้าที่ขายเบอร์เกอร์นะ โอ้โห แถบ เหมือน กำลังจะถล่มอะค่ะ หุยหุยว้าขยับไปแล้วอันหนึ่ง สวัสดีค่ะมาขายเบอร์เกอร์ค่ะ รับไหมคะชิ้นละ สามพันห้าร้อย ค่ะ โอ้ยฉันไม่รับหรอก เธอน่ะขายเบอร์เกอร์ได้อย่างแพงใครจะไปซื้อกินล่ะ แต่คุณภาพมันดีนะคะ ถึงแม้คุณภาพดีเท่าไหนฉันก็ไม่ซื้อ เรื่องตั้ง เออขอ งั้นลดให้ปะลดให้แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ได้ค่ะ เมื่อกี้บอกเท่าไหร่นะคะ สามพัน สามพัน ห้าห้าร้อยใช่ไหมคะ ถ้าสามพันห้าร้อยลดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็เหลือ สามพันสี่สิบเก้าค่ะ อุ้ยยังไงฉันก็ไม่ซื้อ จนกว่ามันจะเหลือประมาณแค่ ไม่เกินร้อยนะ เหรอคะ งั้น ไม่ไม่ขายค่ะ เออ ไม่ขายก็ดี แย่งอันนี้นะคะเรารอด เมื่อกี้ยังขายเบอร์เกอร์กับคุณลุง เฮ้ย พูดถึงขายเบอร์เกอร์ เออ เออ เราลืมขึ้นค่ะ จึ๊ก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  ฟรนซิ ฟรนซิติ้งโรงเรียนเหรอคะ อ๋อไม่ใช่ ปั๊มน้ำ อุ้ย ตกใจ ตื้อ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  ใช่ไหมเนี่ย เรารู้สึกหวาดกลัวนะคะ เดี๋ยวเรายืนอยู่ตรงนี้ก่อน อุ้ยอุ้ย ว้ากตาย มันจะเป็นอะไรอะคะ ไม่แน่ใจ เฮ้ยตรงนู้นสูงอะว้ายเธอ ยืนเกะกะขวางทาง อุ้ยตาย น้องกี่คิดว่า Go get away from the wish คืออะไร อ๋อภูเขาไฟระเบิดค่ะ ภูเขาไฟระเบิดเนาะอยู่ที่สูง ก็เนาะกี่คิดว่านะว้าตาย เออตายอีกแล้ว <coughs> อดเล่นขายของเลยเนี่ย ง่ายๆเฮ้ยพวกเราพวกเราขึ้นไปเฮ้ยใช่ใช่ใช่ขึ้นไปดู โอ้ยใช่เรื่องไว้เนี่ยที่ฉันจะต้องตายอีภูเขาไฟบ้า บ้าตรงไหนล่ะ เออ ไหนเนี่ย จุนจุนจุน หน่อยแน่อีภูเขาไฟ ใช่ใช่ภูเขาไฟมาฆ่าเรา เออฉันคิดว่าพวกนายคงคิดไปเองแล้วเนาะ ภูเขาไฟมันไม่ได้ฆ่าเราแต่เขา เกมนี้เขาก็บอกแล้วนี่ให้เอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติน่ะ ใช่ใช่เขาบอกแล้วนะ พวกเธอไม่พวกเธอแปลไม่ออกหรือไงว่าเขาให้เอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติเขาไม่ได้ให้มาด่าภูเขาไฟ จริงด้วย โอ้ฉันก็คิดเหมือนนายเนาะพ่อหนุ่ม แต่มันคงเป็นไปไม่ได้ทำไมล่ะครับ เออเออหรือว่า ไม่ใช่ละครับพี่ ก็มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบทำไมเวลาเราไม่อยู่นะคะมีแต่สิบคนที่รอดนะคะ สิบคน เราอยากได้ลูกโป่งเหมือนเขามั่งจัง เฮ้ยเธอฉันอยากได้ลูกโป่งฉันขอหนึ่งอันเด็ ลากี้มาร์ช เออันนั้นเหรอ เอ้ย ด่านนี้น้องอากิยังไม่เคยเล่น เอ๊ะหรือว่าเคยแล้ว อ๋อเคยเล่นแล้ว สวัสดีค่ะลูกค้า จะรับอะไรดีคะ เอิมฉันขอไม่ซื้อนะ ไม่ได้หรอกค่ะ คุณจะต้องซื้อของฉันค่ะ ต้องซื้อนะคะ สวัสดีค่ะลูกค้า รับอะไรดีคะว้าว ฉันต้องวิ่งไปหลบใต้ต้นไม้อันนี้นะคะเป็นเทคนิคของน้องอากินะน้องอากิจะมาหลบใต้ต้นไม้นะคะ เฮ้ย โอเคเซียสตูม น้องอากิจะหลบใต้ต้นไม้นะคะอุ้ย ต้นไม้พัง อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่หลบตรงนี้แล้วไปแล้วพวกเราเข้าบ้านแล้วเธอจะออกมาทำไม อุ้ยอ้า เฮ้ย บิว เฮ้ย หลบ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  จุ๊บไม่นะ หนีออกไป โอ้ย หล่นมาประเจิญกันตรงนี้มันก็ อันนี้ละสิคะ เฮ้ยต้นไม้ แต่ดูรวมๆแล้ว โอ้หลบใต้ต้นไม้ อุ้ยต้นไม้ปลิวแล้ว โอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย